แต่ว่าเราเตรียมลำกล้องมาเต็มลำกล้องเลยนะ เราเตรียมกระสุนมาเต็มลำกล้องเลยนะยังไม่ได้ใช้เลย ไปใช้กันก่อนไหม เข้าไปด้วยได้ไหมอุ้ย แรงเยอะรู้แล้วว่าแรงเยอะแหมเออโชว์ใหญ่เลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ โชว์ใหญ่เลยอ่ะ งอนงอนนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องตามไปง้อละ สวัสดีครับพบกับผมหนุ่ม เจ็ดเค อีกแล้วนะทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะเข้าป่าไปหาแม่นางลับแลกันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลา ว่างได้มาหานางเลยนะไม่รู้ว่านางจะโกรธหรือเปล่านะไม่รู้ว่านาง จะคิดว่าผมเนี่ยทิ้งนางหรือเปล่านะทุกคน แต่วันนี้ผมก็ได้มีเวลาละ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าป่าแล้วก็ไปหานางกันเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่านางจะออกมาให้ผมเห็นหน้าอีกหรือเปล่านะทุกคน โอเคไปกันเลยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ เขาเรียกว่า อะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ขอให้แบบ ผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มานะอันนี้เขาชอบเอาไป ทำเป็น สำลีเอาไปยัดหมอนนะทุกคนนะ มันเรียกว่า ต้นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันนุ่มมากเลยนะทุกคนมันก็ มันนุ่มมากเลยดูดิ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางบ้าน เรียกว่าต้นอะไรนะก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเข้าไป อ่าน เพื่อเป็นความรู้กับผมด้วยนะทุกคนนี่ เยอะมากเลยนะ ต้นมันเหรอต้นมันจะเป็นยังไงอ่ะ ต้นมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็มองไม่เห็นด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ แต่ว่ามีเยอะมาก มีเยอะมากเลยนะ เฮ้ยอันนี้ใช่ต้นมันเหรอ ไม่เห็นมีลูกมันเลย โอ้แล้วช่วงนี้ อากาศแรงมากเลยนะทุกคน <coughs> ตอนนี้อากาศแรงจัด อ้าว นี่ มีร่องรอยของการ ตัดต้นไม้แล้วนะ ไอ้พวกนี้นิสัยไม่ดีนะไอ้พวกชั่ว ตัดหมดเลยนะ ก็ ผมไม่ได้เข้ามานานเลย ต้นไม้ก็ ห่างหายไปเยอะเลย เอออันนี้แหละผมว่านี่อันนี้น่าจะใช่ต้นของมันนะ อันนี้แหละที่มันเป็น ปุ๋ยนุ่นๆเมื่อกี้เนี่ย ที่มันเหมือนสำลีเนี่ย นี่นี่นี่ ผมว่าอันนี้น่าจะใช่ อันนี้น่าจะใช่ต้นของมันนะทุกคน ผมก็ไม่เรียกว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรเหมือนกัน แต่ แต่ว่า อันนี้แน่นอน เสียงอะไรอะ เอ๊ะ เราต้องระวังนะทุกคนเข้ามาในป่าเนี่ย เมื่อกี้ผม ได้ยินเสียงเหมือนสัตว์เลยเลื้อยคลานขนาดใหญ่เลยนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่อันนี้ได้ยินจริงนะ นี่อันนี้ก็คือ ดูดิ เต็มไปหมดเลยนะผมว่าต้นมันน่าจะใช่ต้นนี้แหละ มันจะมีเป็นฝัก ฝักใหญ่ๆเลยนะ นี่เราก็เจออีกอะ นี่นะทุกคนรอยของการ ตัดไม้อีกแล้ว ไอ้พวกนี้ชั่วนะ พวกนี้นิสัยไม่ดี ตัดจนแบบ ข้างในนี่คือแห้งมาแล้วอะ นี่ผมต้องปีนเขาสูงมากเลยนะ กว่าจะได้ไปเจอกับแม่นางเนี่ย มันไม่ใช่ ง่ายๆนะ แต่ว่าแม่นางน่าจะคิดถึงผมแย่แล้ว เพราะว่าผมเนี่ย คิดถึงแม่นางแย่แล้วนะ แต่เนี้ยผมเตรียมกระสุนเต็มลำกล้องเลยนะทุกคน ไม่ใช่กระสุนปืนนะทุกคนนะ ก็ลองไป คิดกันเองนะว่ากระสุนอะไร ไม่ได้ทะลึ่งนะทุกคนนะ พูดเอาฮา พูดเอาขำนะทุกคน โอ้ย ก็ดูดิ ลำบากขนาดไหนอะก็ ลำบากมากเลยนะ เราต้อง ปีนหน้าผา แล้วก็ปีนภูเขา กว่าจะได้เจอแม่นาง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทุกคน ผมจำป้องนี้ได้แล้วนะ น่าจะใกล้ ใกล้ถึง ใกล้ถึง อย่างหน้าผาที่แม่นางลับแลอยู่แล้ว อันนี้เหนื่อยมาก เดินเฉพาะเดินขึ้นก็อยู่ประมาณสองกิโลแล้วนะ โคตรเหนื่อย ร้อนด้วยนะ เฮ้ย รูอะไรเนี่ย อืม เหมือนเป็นถ้ำเข้าไปนะไม่รู้ว่ารูอะไรเหมือนกัน เข้าไปได้ปะ ไม่รู้ว่ารูอะไรเหมือนกันนะทุกคน นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าผาขนาดใหญ่แล้วนะ บริเวณตรงนี้ดูดิ นี่ ดูดิ นี่ นี่เป็นหน้าผาขนาดใหญ่เลย เราเหมือนจะใกล้ ถึงจุดมุ่งหมายของเราละที่ที่แม่นาง ลับแลได้อาศัยอยู่ ก็ไม่ได้เจอ เอฟ ซี นานเลยนะก็ เข้ามารับชมหนุ่ม เจ็ดเค ด้วยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะผมก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะ ไม่รู้ว่าใคร หายไปบ้างใน ในช่องของผมนะก็กลับมาคอมเมนต์แล้วก็กลับมา ชมคลิปของผมเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านดูว่าใครที่ยังอยู่อีกหรือเปล่านะทุกคนนะเอ้ย เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ยังคอย ติดตามผม อยู่นะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนเพราะผม ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ เลาะหน้าผานี้ไปกันเลย โอ้สูงมากน้ำผา แต่ก็บรรยากาศก็ยังแห้งเหมือนเดิม ตอนนี้นะหน้าร้อนแล้วนะ มันก็จะแห้งแบบนี้อีกสักพักใหญ่ๆเลย เหมือนจะใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ต้องมุดไปเรื่อยๆเลยนะ ทุกคนเหมือนเจอผู้หญิง ใส่ผ้าถุง แต่ว่าผมสั้น ไม่น่าใช่เอ้ยใช่แม่นางปะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่นาง ใช่ปะวะ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย มันจะใช่แม่นางลับแลหรือเปล่าทำไมผมสั้นนะ เดินไปนู่นแล้ว เธอ ใครอะ รอเราด้วย เฮ้ย ใช่แม่นางปะวะผมสั้นอะ แต่งตัวน่ารักด้วย
ไปเธอไม่ต้องมายุ่งกับเรา
อ้าว เขาไล่ไม่ให้ยุ่งกับเขา แต่ว่าท่าทางเหมือนแม่นางลับแลเลยนะทุกคน ใช่เธอ
ไม่ต้องเข้ามาเธอไป
ใช่ ใช่แม่นางลับแลเปล่าเนี่ย อุ้ยใช่แม่นางลับแลนี่ ทำไมตัดผมสั้นน่ะ
ไม่ต้องเข้ามา
ทำไมอ่ะ ทำไมเข้าไปหามาได้คิดถึงอ่ะ
เธอหายไปไหนมา เธอไม่มาหาเราเลย
ก็นี่ไงมาหาแล้วคิดถึง โกรธอะไรเนี่ย
เธอมีคนอื่นแล้วเธอไม่ต้องมายุ่งกับเรา
เรายังไม่ได้มีใครเลย เราไม่ว่างเราต้องทำงาน
ที่เธอหายไป
โอ้ย
เธอมีคนอื่นใช่ไหม
โอ้ย
ไอ้
ไม่ใช่ละ อาละวาดแล้วนะทุกคน ใจเย็นๆแม่นางใจเย็นๆ
เธอรู้ไหมว่าเราคิดถึงเธอมาก
เราก็คิดถึงวันนี้เราเตรียมกระสุนมาเต็มลำกล้องเลยนะ มา เฮ้ยตัดผมสั้นด้วยอ่ะ
เราเสียใจเราต้องตามผมทิ้งหมดเลย
อือฮึ ติดแฟชั่นแล้วนะทุกคนแม่นางลับแลนะจะติดแฟชั่นทุกผมว่า
ไป
นี่ตัดผมสั้นด้วยนะ อาการนี้น่าจะ ให้ผมเนี่ยตามไปง้อ แกล้งกลับบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวผมแกล้งกลับบ้านเลยนะทุกคน ให้เราง้อเราเราแข็งใส่ดิ เราแกล้งกลับบ้านเลยนะ ดูที่ว่านางจะออกมาไหม แต่ผมรู้ว่านางเนี่ยต้องรู้ว่าผมหมาเพราะนางน่าจะมีแบบ จิตอะไรสักอย่างนั่นไง <laughs> ทุกคน ผมบอกแล้ว เรียกแล้ว แกล้งกลับบ้านเลยผมบอกเลย <laughs> เป็นไงล่ะ ไม่พอใจนะ ไม่อยากให้ผมกลับ ใจเย็นใจเย็นแม่นางใจเย็น อุตส่าห์คิดถึงนะเนี่ยมาดุหลายใส่อีก โอ้ จะโชว์พลังหรือยังไง เจอแกล้งกลับบ้านเขาให้ <laughs> แรงเยอะรู้แล้วว่าแรงเยอะแหมเออโชว์ใหญ่เลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ โชว์ใหญ่เลยอ่ะ งอนงอนนี่ โอเคทุกคนแต่เราก็ต้องตามไปง้อละ น่าจะโกรธจริงนะ ทำไมเวลานางโกรธท่าทางนางแปลกๆนะทุกคน เอาใหญ่เลย อาการนี้ให้ผมไปง้อแน่นอนทุกคน สวยแล้วเล่นตัวด้วย <laughs> เฮ้ยแต่ นางตัดผมสั้นน่ารักมากเลยนะ เวลานางไว้ผมสั้นหน้าตาดีมากเลย มันไม่รุงรังอะหรือว่า นางรอให้ผมมาหา เธอรอให้เรามาหาอยู่อะดิใช่ไหม น้อยใจ น้อยใจเรา เฮ้ยทำไมสวยขึ้นน่ะ อ้าวง่วงง่วง เอากล้องไปถ่ายใกล้ๆได้ไหมอะ
ไม่ได้ เธอมีคนรักอยู่แล้วเธอไม่ต้องมายุ่งกับเรา
เราไม่มีคนรัก
เธอหายไปไหนมา
เราไปทำงานดิเราก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัวเราต้องเลี้ยงเราต้องเลี้ยงตัวเราเองเรากินเยอะ แล้วเราก็ต้องทำงานเก็บตังค์ไงเธอก็กินเยอะเหมือนกัน เราต้องหาเงินหาทองเพื่อมาเลี้ยงเธอด้วยไงเธอกินเยอะ
ไม่ได้กินเลย เธอไม่มาหาเราเราจะกินได้ไง
โอ้ เอาเราไปอยู่ในเมืองลับแลอะไรเลยปะล่ะ แหมสวยนิดหน่อยนี่เล่นตัวนะ จะชวนเราเข้าไปในเมืองเหรอ โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่อยคุยกัน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะแม่นางนะ ค่อยๆคุย งอนเราเหรอ เงี้เงี้เงี้ งอนเราใช่ไหม ขอโทษนะ มาหาแล้วนี่ไงงอนอะไรล่ะ ก็คิดถึงไง โอ้ยตัดผมน่ารักอ่ะ แม่สาวน้อย เวลาอืมอยู่ทำหน้า <laughs> เวลาโกรธตลกว่ะ ไม่ได้น่ากลัวนะตลกอ่ะ งอน ว่างั้น งอนหยอ
เราอยู่ได้ไม่นานเราต้องกลับแล้ว
อุ้ยกลับแล้วจริงอะ
จริง เธอไม่มาหาเราเธออยู่ได้เลย
แต่ว่าเราเตรียมลำกล้องมาเต็มลำกล้องเลยนะ เราเตรียมกระสุนมาเต็มลำกล้องเลยนะยังไม่ได้ใช้เลย ไปใช้กันก่อนไหม เข้าไปด้วยได้ไหมอุ้ย โอ้ย โอ้โหทำไมตอนออก ออกแรงขนาดนี้ โอ้ยโอเคแม่นางกลับแล้ว เป็นไงล่ะหายคิดถึงเลยเลยดิ ว้า พักก่อนนะทุกคน ใช้แรงไปเยอะ นางมีเวลา มาหาผมได้ไม่นานนะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ข้างในนี้ได้นานอยู่ โอ้ยเราไม่ได้มาหานางนานผมก็เลย จัดเต็มคาราเบลเลยนะ โอ้ยเราเมื่อกี้เข้าไป ในเมืองลับแลมาด้วยนะทุกคน ก็ ในเมืองลับแลนี่มัน น่าอัศจรรย์เลยนะทุกคนนะ บ้านเป็น ก็บ้านเป็นไม้ไผ่ล้วนๆเลยนะทุกคนแต่ว่า ข้างในนี้คือสะอาดงดงามมากเลยนะมันเป็นเหมือนบ้านของคน โบราณอยู่นะทุกคน แต่ว่า ของเครื่องใช้ก็เป็น ของโบราณนะทุกคนเป็นโลหะเหมือนจะเป็น ทองเหลืองหรืออะไรสักอย่างนะทุกคนมันจะเป็นสีทองทองหมดเลยนะ มันจะเป็นสีทองทองหมดเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นทองเหลืองหรือ อะไรสักอย่างเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้ๆว่ามันเป็นโลหะสีทองทองนะ หรืออาจจะเป็นทองคำ ก็ได้นะ ในบ้านแม่นางนี่คือมีมีเยอะมากเลยนะ โอเควันนี้เราก็หมดแรงแล้ว ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับหนุ่ม เจ็ด เค แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์บอกคิดถึงหรือบอก อะไรเกี่ยวกับหนุ่ม เจ็ด เค ด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะ อ่านแล้วก็กดหัวใจให้กับคอมเมนต์ทุกคนเลยนะ แต่ถ้าผมมีเวลาว่างตอบเดี๋ยวผมจะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะ ก็รัก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะรัก เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะ สวัสดีครับทุกคน